มากันถึงเรื่องแรกนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า เธอกับผมเพื่อนกันใช่ไหม วงเล็บไม่ใช่นะครับผมที่พระเอกเนี่ยชื่อว่ายูคุงครับซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ทำการแบบว่าขายเครื่องประดับครับในวันวิทยาศาสตร์นะเขาเนี่ยขายเครื่องประดับไม่หมดครับเขาก็เดินกลับไปเซ็งเป็ดที่ห้องครับซึ่งฮิมาริจังเนี่ยเธอก็ได้ก็ได้บอกเขาไว้ว่าเออเธอช่วยขายเครื่องประดับให้เองเรียกกับการที่พระเอกเนี่ยมาเป็นเพื่อนกับเธอเขาเนี่ยก็ให้ความสัญญากันว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่มีความสัมพันธ์แบบรักใคร่กันเป็นแค่เพื่อนสนิทกันไปตลอดกาลอะไรเงี้ยแบบรักบริสุทธิ์อะนะ ซึ่งจากนั้นเนี่ยฮิมาริเนี่ยเธอได้ทำการเออช่วยพระเอกขายเครื่องประดับกันนะครับ ก็มาถึงเรื่องที่สองนั่นเองครับมีชื่อเรื่องว่าเมื่ออดีตราชาเกิดใหม่ในชีวิตที่สองนะเขาจะทำอะไรดีนะซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของราชาคนนึงที่แบบโหดเหี้ยมมากมีคนหนึ่งที่แบบจะลอบสังหารพระเอกครับซึ่งพระเอกได้ทำการสังหารทั้งครอบครัวทิ้งไปเลยนะแล้วพระเอกตายไปเนี่ยแล้วก็เกิดใหม่มาเป็นเด็กทารกในต่างโลกตื่นขึ้นมาพระเอกก็พบว่าตัวเองเนี่ยเป็นเด็กทารกไปแล้วนะแต่ว่าพระเอกเนี่ยก็เดี๋ยวว่ามีครอบครัวมีนู่นมีนี่แล้วแถมว่าแม่ของพระเอกเนี่ยก็ท้องนะครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ดูถึงครอบครัวของชายคนนั้นนะครับที่แบบว่าเขารู้สึกว่าชายนั้นอยากจะปกป้องครอบครัวของตนเองด้วยเขาพรากชีวิตไปนั่นเองครับครับเขาว่าพระเอกเนี่ยเก่งแล้วก็เทพนะครับในเวทมนต์นู่นนี่ใช้เวทมนต์เก่งทุกด้านในวันนี้ครับก็ใครอยากที่ไปดูก็ไปดูได้ครับกับเรื่อง ราชาเกิดใหม่กับชีวิตที่สองควรจะใช้มันอย่างไรดีนะก็แหละครับไปติดตามดูได้แอปเบลิเบลิแบบกดเลสิตเลยเลยจ้า
内容は押して知るべし。
นี่ก็ถึงกับเรื่องรักวุ่นในบ้านชิวเจียนี่นะครับบ้านนี้ไม่เรื่องเกี่ยวกับความรักโรแมนติกของครอบครัวสายเลือดไม่แท้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ไปหาดูได้นะครับผมคือแบบพระเอกนะครับเป็นผู้สืบทอดของตระกูลของชิวจิคนต่อไปนี่นะครับพอพ่อบอกข่าวมาว่าเออเนี่ยพวกลูกเป็นคนเป็นสายเลือดไม่แท้กันครับคนว่าวุ่นก็เลยปรากฏกดเรื่องต่อมาเรื่องที่สี่เรื่องสุดท้ายปรมาจารย์ดาบชั้นสี่มาตบเกณฑ์ที่เมืองกรุงนี่เองนะครับเรื่องนี้จะเกี่ยวกับตาลุงในโลกแฟนตาซีครับซึ่งพระเอกเนี่ยไม่ได้เก่งแค่แบบว่ามี
内容は押して知るべしでしょう。じゃあはち割女の子の話じゃん。
skill ก็แต่เก่งเมื่อเรื่องกับประสบการณ์พระเอกเทพแล้วเช่นเคยครับเพื่อนพระเอกเนี่ยเป็นปรมาจารย์แห่งดาบเปิดล้อมฝึกครับซึ่งก็เปิดรับลูกศิษย์ที่เป็นผู้หญิงและก็ผู้ชายเนี่ยจนแบบลูกศิษย์ได้ดีได้ดีหมดเลยนะครับซึ่งรู้เหมือนกันว่าทำไมลูกศิษย์ของเบริลเนี่ยมันมีแต่สาวๆสวยๆนะครับก็นะครับพอพระเอกเนี่ยสอนลูกศิษย์คนไหนมาก็ได้ดิบได้ดีหมดเลยนะครับ
ฉันอยากแจ้งให้ท่านทราบมาตลอดเลยค่ะว่า ฉันก้าวหน้ามากแล้ว
ก็บอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมากแถมฮา
แต่ว่า ฉันก็ไม่มีโอกาสแจ้งไปสักที
แล้วก็ดูแบบดราม่าเยอะเลยนะครับก็ไปดูได้ครับกับเรื่องปรมาจารย์ดาบเซต
ต้องขออภัยด้วยค่ะ
พอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมันก็ยุ่งแบบนี้แหละ
มาตบเกณฑ์ที่เมืองกรุง